สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ <coughs> วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 248 นะครับ มีพระสวยๆ 20 รายการพร้อมกับ EP พิเศษ 1 รายการมานำเสนอนะครับ รวมเป็น 21 รายการนะครับ นี่นะครับมีพระสวยๆนะครับ วันนี้สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทร นี่เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรและเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนี่ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ แอดไลน์นี่เลยนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ เบอร์ติดต่อโดยตรงก็ 0939652361 นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ผมไม่เคยปิดเครื่องนะครับ ผมจะไลฟ์ทุกตี 4ถึงตี 5นะครับ คลิปเช้าคลิปบ่ายก็บ่าย 2ถึงบ่าย 3ครับ ส่งทุกวันนะครับ จะไม่ตกค้างนะครับ ถ้าไม่แจ้งใบเสร็จให้ใครก็แสดงว่าส่งทุกวันนะครับ ผมส่งทุกวันนะ ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ เรามาเริ่มในการที่ 1 ของ EP ที่ 248 เลยนะ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาองค์โตนิดนึงนะครับ หลังยันพุทธซ้อนนะครับ ปิดตาสายลุงนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ รายการที่ 1 รายการที่ 2วิโทษนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ นี่ รายการที่ 2นะครับ นี่นะครับ รายการที่ 3ก็ยังเป็นพระนะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับ นี่ พิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะนี่นะนี่นะครับ รายการที่ 3นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมไม่เคยปิดเครื่องนะ นี่รายการที่ 3 รายการที่ 4 ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าดูนะ พิมพ์บางทีผมเรียกไม่ถูกนะครับ นี่นะครับรายการที่ 4 รายการที่ 5ก็ยังเป็นพระสมเด็จนะครับ แต่อันนี้เป็น นั่งฐาน3ชั้นนะครับ ไม่ใช่วัดเกตอย่างแน่นอน เป็นที่ไหนอะไรยังไงผมไม่รู้นะนี่มีลอยๆบนนิดนึง เนื้อหาเก่าเก่านี่ เก่าเหลือเก่าเหลือเกินนะเก่าจริงๆนี่นะครับรายการที่ 5นะครับ รายการที่ 6 เป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พิมพ์จะตื้นๆหน่อยออกที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะ แต่ซุ้มกอก็ต้องกำแพงเพชรนะครับนี่ รายการที่7เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เป็นพระล่วงนั่งเนื้อชินนะครับนี่หลังลายผ้านะครับ กุไหนนี่ผมไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าเป็นเนื้อชินนะครับนี่ การที่7รายการที่8เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สภาพผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับแต่ยังสวยอยู่นะนี่ยังอ่านออก ปี2520ปี2512นะครับวัดพิกุลทองนะครับ เหรียญตึงเป๊ะเลยนะครับนี่ ปี12นะครับ รายการที่9เป็นผ้าปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับเป็นที่ไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ รายการที่9นะครับ นี่ครับ รายการที่10ก็เป็นผ้าปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อออกคุกลักคุกลักนิดนึงนะนี่เป็นพิมพ์ปั้นเหมือนกัน ภาพเหมือนมีสองสีเลยนะครับเนื้อนี่นะครับ รายการที่10รายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่เป็นรุ่นอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ เห็นเจ้าของบอกนะว่าเป็นรุ่นเยพวงเยพวงอะไรสักอย่างนะครับ หลวงพ่อเดิมรุ่นเยพวงนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะ ฟังเขาเล่ามานะแต่ผมไม่รู้จริงนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อตาบนะครับหลวงพ่อตาบนะตออาบอตาบนะครับนี่ อ่านข้างหลังไม่ชัดแต่พอเดาได้ว่า วัดมะขามเรียงอะไรสักอย่างนี้นะครับเนี่ย พ่อตาบนะครับพ่อตาบ รายการที่13เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับมียันผมเรียกไม่ถูกนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับ ทำเหมือนนพเก้านะครับแต่ไม่ใช่นพเก้านะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ แปลกดีนะครับเป็นเครื่องรางนะครับ เขาเรียกมาอย่างดีเลยเขาต้องรู้จักแต่ผมไม่รู้จักนะครับ สีสันสวยงามนะครับ รายการที่14เป็นพระสมเด็จนะครับ คะแนนนะครับสายลุงนะครับหลังยัน5นะครับ เคยได้มาเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ออกผงน้ำมันนิดๆนะครับ เป็นสมเด็จนะครับองค์เล็กนะครับสมเด็จสายลุง รายการที่15 เป็นพระนางองค์เล็กนะครับ เหมือนพระมะปรางนะครับหรือว่าเป็นนางอะไรสักอย่างนะครับ เนื้อหาเก่าจัดนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ กุไหนผมไม่รู้นะแต่เป็นพระกุนะครับ รายการที่16 <coughs> เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ หลังมียันนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เนื้อดีนะครับในภาพนี้ เนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ขุนแผนห้าเหลี่ยมนะ รายการที่17เป็นสิงห์นะครับหล่อโลหะนะครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อจ้อยนะครับ สิงห์โลหะหลวงพ่อจ้อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเลยนะครับนี่ ความยาวของสิงห์นะครับหัวถึงหาง1นิ้วนะครับ หลวงพ่อจ้อยนะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับ สิงห์หลวงพ่อจ้อยนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นหล่อทองเหลืองนะครับ เป็นรูปหล่อเทพโลกอุดรนะครับมีแป้งเจิมนะครับนี่ มีรอยอุดอะไรที่ก้นนะครับนี่ เทพโลกอุดรนะครับพระเทพโลกอุดร น่าจะเป็นพระทางอีสานนะนี่นะครับ การที่18รายการที่19อุ้ย เป็นพระล่วงยืนนะครับเป็นชินเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาแต่ด้านหน้าพระกรอบพลาสติกแตกนะครับนี่ เป็นเนื้อชินนะครับพระล่วงยืน พระล่วง หลังลางปืนเนื้อชินเขียวนะครับนี่นะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ รายการที่20เป็นสมเด็จองค์เบลเลอร์เลยนี่นะครับ ขี่สิงห์นะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่ามานะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ เรียกพลาสติกโบราณมานะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับ ความกว้างของพระอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งเลยนะครับนิ้วครึ่งกว่าๆนะครับความสูงความยาวอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆสูงประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับเต็มฝ่ามือเลยนะ นี่นะครับสมเด็จขี่สิงห์ครบ20รายการนะครับ20รายการนี้ องค์ละ200ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ อันนี้300บาทพร้อมส่งนะครับ เป็นตะกรุด ขาปินโตนะครับ3ดอกนะครับอยู่ในเชือกอย่างนี้เลยนะ เป็นที่ไหนไม่กล้าตีเจ้าของบอกหลวงพ่อกวยนะครับแต่ผมเอาว่าผมไม่รู้ที่ดีกว่า ไม่ชัวร์นะครับ300 บาทพร้อมส่งนะครับ1เส้นนี้มี3ดอกนะครับ1ดอกใหญ่2ดอกเล็กนะครับ ครบ21รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ 0939652361 เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ